สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การทำ CPR นะครับพร้อมกับการใช้เครื่อง AED ที่ถูกต้องนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการใช้เครื่อง AED นะครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำ CPR เนี่ยดีขึ้นนะครับและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการทำ CPR พร้อมกับการใช้เครื่อง AED เนี่ยจะทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะทำการเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ เราจะต้องคำนึงถึง scene side up ห้า ข้อค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ป้องกันตัวเองนะคะ สวมถุงมือ หมวกแมส แก๊สกบกาวขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะว่าเราเข้าทำการช่วยเหลือในสถานการณ์ใด สอง พื้นที่ปลอดภัยค่ะ สาม กลไกการบาดเจ็บค่ะ สี่ จำนวนผู้บาดเจ็บค่ะ และ ห้า ร้องขอสนับสนุนค่ะ เราเข้าถึงตัวผู้ป่วยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการปลุกเรียกโดยการตบที่ไหล่จำนวนสามครั้งนะคะ คุณคะ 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 เมื่อไม่มีสัญญาณตอบเรียกตอบกลับมานะคะ เราก็จะทำการเช็คชีพจรค่ะ โดยการใช้สองนิ้วนะคะ ลากมาจากลูกกระเดือกค่ะ ลากลงมาที่ข้างคอ ดูว่ามีชีพจรหรือเปล่าจำนวน สิบปีค่ะ ถ้าไม่มีเราจะทำการ CPR ทันทีค่ะ เราจะทำการ CPR นะคะ โดยการลากเส้นสมมุตินะคะ จากลูกกระเดือกมาที่สะดือค่ะ แล้วก็จุดตัดอีกเส้นหนึ่งก็คือจาก ฐานนมนะคะ มาอีกข้างหนึ่งจุดตัดก็จะอยู่ที่ตรงกลางค่ะ เราจะใช้สันมือข้างที่ถนัดนะคะ วางลงไป แล้วก็ใช้ ฝ่ามือข้างที่ไม่ถนัดประกบนะคะ แล้วก็ทำการปั๊มนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าหลักการกด ปั๊มที่หน้าอกนะคะ เราจะทำการปั๊มด้วยอัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งนาทีค่ะ ส่วนความลึกจะอยู่ที่ สองถึงสองจุดสี่ นิ้วนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หลังจากที่เราปั๊มหัวใจครบ สามสิบ ครั้งนะคะ เราจะทำการช่วยหายใจสองครั้งค่ะ โดยการใช้สันมือ วางที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ใช้สองนิ้วบีบที่จมูก สองนิ้วเชยคางขึ้นค่ะ แล้วก็ทำการเป่าปากสองครั้ง หนึ่ง สอง หลังจากที่เราช่วยทำการหายใจสองครั้งแล้ว เราจะมาทำการปั๊มหัวใจต่ออีก สามสิบ ครั้งนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและสำหรับการทำ CPR นั้นจะต้องทำในพื้นที่ราบและพื้นที่แข็งเท่านั้นนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง เราจะทำแบบนี้จนกว่าจะครบห้าครั้งนะคะ หลังจากที่เราทำการปั๊มหัวใจครบห้าครั้งแล้ว เราจะมาทำการเช็คชีพจรอีกค่ะ เราจะทำการ ซี พี อาร์ จนกว่าเครื่อง AED จะมาถึงนะคะ
เมื่อเครื่อง AED มาถึงนะคะ เราจะใช้เครื่อง AED ร่วมกับการทำ ซี พี อาร์ ทันที ในกรณีผู้ป่วยจมน้ำนะคะ เราต้องสังเกตบริเวณโดยรอบก่อนที่จะใช้เครื่อง AED ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ ตัวของผู้บาดเจ็บถ้ามีเสื้อผ้าเปียกนะคะ ให้ปลดเสื้อผ้าออก และบริเวณพื้นที่วางตัวผู้ป่วยจะต้องแห้ง และให้เราสังเกตว่าผู้ป่วยนั้นนะคะ สวมเครื่องประดับที่เป็นโลหะ หรือว่าเป็นตัวนำไฟฟ้าหรือเปล่านะคะ ให้ปลดเครื่องประดับออก และฝากไว้กับญาติของตัวผู้บาดเจ็บค่ะ เมื่อเครื่อง AED มาถึง เราจะใช้เครื่อง AED ร่วมกับการทำ ซี พี อาร์ ทันทีค่ะ ผู้ที่คุมเครื่องนะคะ จะทำการแปะแผ่นกับตัวผู้บาดเจ็บค่ะ
ตรวจสอบการหายใจ โทร หกหกเก้า บริการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน
หนึ่ง สอง
โดยการใช้เครื่อง AED นะคะ เราจะต้องทำการรบกวนการทำ ซี พี อาร์ ให้น้อยที่สุดค่ะ
ปกติปลดเสื้อผู้ป่วยออก และทำการติดแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกที่แผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วย ห้ามสัมผัสผู้ป่วย เครื่องกำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
เมื่อคำสั่งเครื่องแจ้งว่าห้ามสัมผัสผู้ป่วย เครื่องกำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ คนที่คุมเครื่อง AED จะแจ้งผู้ที่กำลัง ซี พี อาร์ ว่าห้ามสัมผัสผู้ป่วย ดังนี้ค่ะ
ห้ามสัมผัสผู้ป่วยนะครับ เครื่องกำลังวิเคราะห์อยู่นะครับ
จำเป็นต้องทำการช็อค เตรียมพร้อมเพื่อทำการช็อค ห้ามสัมผัสผู้ป่วย กดปุ่มช็อค
เมื่อได้ยินคำสั่งห้ามสัมผัสผู้ป่วยจำเป็นต้องทำการช็อค คนคุมเครื่อง AED จะแจ้งผู้ที่กำลังทำ ซี พี อาร์ ว่าฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอยก่อนกดปุ่มช็อค ดังภาพค่ะ
จำเป็นต้องทำการช็อคนะครับ ห้ามสัมผัสผู้ป่วยนะครับ ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอยครับ
ทำการช็อคแล้ว สัมผัสผู้ป่วยได้ ทำการปั๊มหัวใจ สามสิบ ครั้ง สลับกับการช่วยหายใจ สอง ครั้ง
หลังจากกดปุ่มช็อคแล้วนะคะ ให้ฟังคำสั่งเครื่องว่าเครื่องจะให้ทำอะไร โดยคำสั่งของเครื่องให้ทำการ ซี พี อาร์ สามสิบ ครั้ง ตามจังหวะของเครื่องนะคะ เมื่อปั๊ม สามสิบ ครั้งแล้วเครื่องจะแจ้งให้ทำการช่วยหายใจสองครั้ง หลังจากนั้นผู้ ซี พี อาร์ ต้องทำการช่วยหายใจสองครั้งค่ะ
หลังจากทำการช็อตด้วยเครื่อง AED และทำการ ซี พี อาร์ ช่วยเหลือแล้วนะครับ เราจะดูอาการนะครับของคนเจ็บนะครับว่ามีสติหรือว่ารู้สึกตัวหรือว่ามีชีพจรหรือยังนะครับ ถ้ามีชีพจรแล้วนะครับ การช่วยเหลือต่อมานะครับ เราจะถอดปลั๊กออกจากเครื่องนะครับ แต่เราจะไม่ถอดแผ่นอิเล็กโทรดนะครับ ถ้ามีการหมดสติอีก เราจะนำเครื่อง AED กลับมาใช้อีกนะครับ เมื่อเราถอดปลั๊กออกจากเครื่องแล้วนะครับ เราจะจัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่านอนตะแคงกึ่งคว่ำนะครับ หรือว่าท่า Recovery นะครับ เพื่อรอการช่วยเหลือจากรถโรงพยาบาลต่อไปครับ หลังจากการทำ ซี พี อาร์ พร้อมกับเครื่อง AED เป็นผลนะครับ เราจะจัดท่าพักฟื้นเพื่อรอการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ ในลักษณะดังนี้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะพลิกผู้บาดเจ็บเข้ามาหาตัวผู้ช่วยเหลือนำแขนหนึ่งข้างนะครับ ยกไปให้เหนือศีรษะ ลักษณะดังนี้นะครับ แขนที่หนึ่งข้างนะครับ มาประคองไว้ที่บริเวณบ่า ขาหนึ่งข้างนะครับ จับตั้งในลักษณะแบบนี้ ใช้มือประคองบริเวณหัวไหล่และสะโพกพลิกผู้บาดเจ็บเข้าหาตัว แล้วสังเกตอาการนะครับ หากมีอาการทรุดลงหรือว่าไม่มีชีพจรอีก เราก็พร้อมที่จะพลิกผู้ผู้บาดเจ็บกลับไป แล้วจัดท่าทำการ ซี พี อาร์ ต่อได้เลยครับ